มะเขือเทศช่วยให้ผอมได้ มาดูวิธีกินมะเขือเทศช่วยให้น้ำหนักลดแบบคนญี่ปุ่นกันค่ะ มีคำกล่าวว่าเมื่อมะเขือเทศสุกนะคะ เป็นสีแดง หน้าคุณหมอมักจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน และหากรับประทานมะเขือเทศวันละหนึ่งผล จะทำให้ห่าง ห่างนะคะ ห่างไกลนะคะ จากการหาหมอเลยค่ะคำกล่าวเหล่านี้บ่งบอกว่ามะเขือเทศมีประโยชน์ต่อร่างกายมากนะคะ ทำให้ผู้คนสุขภาพดีนะคะ จนหมอต้องเดือดร้อนเพราะไม่มีผู้ป่วยมาให้รักษาเลยค่ะ นอกจากประโยชน์มากมายต่อสุขภาพแล้ว คนญี่ปุ่นใช้มะเขือเทศเป็นตัวช่วยในการลดน้ำหนักด้วย มาดูกันค่ะว่ามะเขือเทศช่วยลดน้ำหนักได้อย่างไร และมาดูวิธีการนำมารับประทานเพื่อช่วยในการลดน้ำหนักของญี่ปุ่นกันนะคะ เหตุผลที่มะเขือเทศเป็นทางเลือกที่ดีในการลดน้ำหนัก หนึ่ง มะเขือเทศเป็นผักที่ให้พลังงานต่ำ มะเขือเทศขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หนึ่งผล ให้พลังงานเพียง สามสิบ กิโลแคลอรี่ อีกทั้งการเคี้ยวมะเขือเทศยังช่วยทำให้รู้สึกอิ่มไว ส่งผลนะคะในการลดการรับพลังงานจากแป้งและอาหารอื่นๆเข้าสู่ร่างกาย สอง มีสารอาหารที่ช่วยเสริมการเผาผลาญไขมันในร่างกาย จากการศึกษาของทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกียวโตพบว่า มะเขือเทศประกอบไปด้วยนะคะ สารต่างๆมากมายนะคะ ซึ่งเป็นสารที่ช่วยรักษาระบบเผาผลาญนะคะ ไขมันที่ผิดปกติในหนูให้ดีขึ้น อีกทั้งนะคะ จากการวิจัยในมนุษย์พบว่าการดื่มน้ำมะเขือเทศเป็นประจำจะช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือด และช่วยเพิ่มใช้พลังงานในร่างกาย ซึ่งคาดว่าจะมีผลช่วยในการลดน้ำหนักได้ดีค่ะ สาม อุดมไปด้วยโพแทสเซียม มะเขือเทศเป็นผักที่อุดมไปด้วยโพแทสเซียม ซึ่งทำหน้าที่ช่วยขับน้ำออกจากร่างกาย และลดอาการบวมน้ำในร่างกายได้ดี ร่างกายบวมน้ำเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ตัวหนัก การรับประทานมะเขือเทศสดเป็นวิธีการที่ดีเพื่อรับโพแทสเซียมเข้าสู่ร่างกายอย่างเต็มที่ สี่ อุดมด้วยสารอาหารที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง การลดน้ำหนักที่ดีต้องทำไปพร้อมกับการมีร่างกายที่แข็งแรง มะเขือเทศอุดมไปด้วยสารอาหารที่ทำให้ร่างกายแข็งแรง และเสริมความงามไปพร้อมกับการลดน้ำหนักดังนี้คือ วิตามินซี ซึ่งมีความสำคัญในการผลิตคอลลาเจน เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของผิวพรรณ ป้องกันผิวหนังจากแสงแดดและช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง มีเบต้าแคโรทีน ซึ่งจะถูกเปลี่ยนเป็นวิตามินเอในร่างกาย วิตามินชนิดนี้จะช่วยให้เยื่อเมือกและผิวหนังแข็งแรง ช่วยบำรุงสายตา และช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง วิตามินอี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยชะลอความแก่ และทำให้การไหลเวียนเลือดดี ไลโคปีน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าวิตามินอีประมาณร้อยเท่า ช่วยชะลอความแก่ และป้องกันโรคที่เกิดจากการดำเนินชีวิตประจำวัน เช่น โรคหัวใจและมะเร็งเป็นต้น ห้า ง่ายต่อการนำมารับประทานติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง สิ่งสำคัญในการลดน้ำหนักคือการหาวัตถุดิบที่รับประทานได้ง่ายอย่างต่อเนื่อง มะเขือเทศเป็นวัตถุดิบทางเลือกที่สามารถหาซื้อได้ง่ายตามร้านสะดวกซื้อและซูเปอร์มาร์เก็ต ทั้งในรูปแบบมะเขือเทศสด น้ำมะเขือเทศและมะเขือเทศกระป๋อง วิธีการนำมะเขือเทศมารับประทานเพื่อลดน้ำหนัก มะเขือหนึ่งนะคะ มะเขือเทศสด น้ำมะเขือเทศ และมะเขือเทศกระป๋อง ต่างมีประโยชน์ช่วยลดน้ำหนัก ข้อดีของการใช้มะเขือเทศเป็นตัวช่วยในการลดน้ำหนักคือ สามารถรับประทานได้ทั้งมะเขือเทศสด และมะเขือเทศที่ผ่านการแปรรูปแล้ว แม้ว่าการจะสูญเสียนะคะ วิตามินซีจากกระบวนการแปรรูป แต่ร่างกายคนเราจะดูดซึมนะคะ ไลโคปีนจากมะเขือเทศที่ผ่านการแปรรูปแล้วได้ดีกว่า ดังนั้นหากไม่ชอบมะเขือเทศสด ก็สามารถเลือกรับประทานน้ำมะเขือเทศหรือมะเขือเทศกระป๋องได้ค่ะ สอง รับประทานหรือดื่มก่อนอาหารวันละหนึ่งครั้ง วิธีการรับประทานมะเขือเทศเพื่อช่วยในการลดน้ำหนักนั้น ควรรับประทานวันละหนึ่งครั้งนะคะ ก่อนอาหารเย็น โดยหากเป็นมะเขือเทศสด การเคี้ยวจะทำให้รู้สึกอิ่มเร็ว และช่วยป้องกันการรับพลังงานจากข้าวหรือแป้งได้ดี อย่างไรก็ดี ปริมาณมะเขือเทศสดที่แนะนำให้รับประทานนั้นอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อย กรัม มะเขือเทศนะคะ ผลขนาดกลาง สองถึงสาม ผล และมะเขือเทศราชินี สิบเจ็ดถึงสิบแปด ผล ซึ่งอาจจะยากในการนำมารับประทานให้ต่อเนื่องทุกวัน การดื่มน้ำมะเขือเทศที่ไม่มีส่วนผสมของเกลือและน้ำตาล จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดี โดยดื่มก่อนอาหารวันละประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร ทั้งนี้หากคำนึงถึงคุณค่าของไลโคปีน ร่างกายคนเราจะดูดซึมไลโคปีนได้ดีในช่วงเช้า การรับประทานมะเขือเทศก่อนอาหารเช้าจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีเช่นกันค่ะ สาม รับประทานพร้อมกับอาหารที่มีคุณต่อร่างกายอื่นๆนะคะ วิธีการลดน้ำหนักที่ดีควรหลีกเลี่ยงการอดอาหาร แม้ว่ามะเขือเทศจะมีคุณค่าของสารอาหารมากมาย แต่การรับประทานมะเขือเทศเพียงอย่างเดียว จะทำให้ร่างกายขาดโปรตีน ซึ่งเป็นหน่วยสำคัญในการสร้างกล้ามเนื้อ และขาดพลังงานจากแป้งได้ วิธีการลดน้ำหนักโดยใช้มะเขือเทศเป็นตัวช่วยนั้น ควรจะรับประทานแป้ง ข้าว อาหารประเภทเส้นต่างๆ และขนมปัง โปรตีน เนื้อสัตว์ไร้มัน ไข่ ปลา ถั่วเหลือง และผลิตภัณฑ์ถั่วเหลือง ผัก สาหร่าย บุก และเห็ดต่างๆ ในปริมาณที่เหมาะสมด้วย เพื่อช่วยให้เกิดความสมดุลของสารอาหารไปพร้อมกับการลดน้ำหนักให้ผอมเพรียวตามต้องการ การลดน้ำหนักให้ได้ผลดีไม่กลับมาอ้วนอีกคือ การเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทาน หมั่นออกกำลังกาย พักผ่อนอย่างเพียงพอ และเลือกรับประทานอาหารที่ช่วยเสริมการเผาผลาญไขมันในร่างกาย การลดน้ำหนักโดยมีมะเขือเทศเป็นตัวช่วย นอกจากจะทำให้ผอมเพรียวแล้วก็ยังทำให้ผิวพรรณสวยงาม แข็งแรง และไม่แก่ก่อนวัยด้วยค่ะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิปลง YouTube ทุกวันนะคะ วันละสามคลิปค่ะ คลิปแรกจะลงตอนเช้า เก้าโมงครึ่งนะคะ คลิปที่สองจะลงตอนบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่ายสามโมงสิบห้าค่ะ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที คลิปที่สามจะลงตอนหัวค่ำเกือบเกือบสองทุ่มนะคะ สิบห้า สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ทุ่มสี่สิบห้าค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์หรือแบ่งปันให้เพื่อนๆและคนที่คุณรักได้ค่ะ เป็นกำลังใจพี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกด ติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ ติดต่อพี่เล็กได้สี่ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instagram ไอ จี เอ่อ Twitter นะคะ แล้วก็ใน LINE นะคะ LINE พี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ พี่เล็กให้ไว้ที่ด้านขวามือมุมล่างนะคะ สแกนแล้วก็เข้ามาคุยหรือสอบถามกันได้ หรือจะฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ว่าจะให้พี่เล็กทำคลิปอะไรต่างๆ หรือมีคำถามอะไรก็ถามเข้ามาได้นะคะ ถ้าตอบได้จะรีบเข้ามาตอบเลยนะคะ ถ้าตอบไม่ได้ก็จะรีบหาคำตอบมาให้เลยค่ะ แล้วก็แชร์ว่าใครใครกินมะเขือเทศแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงก็เขียนมาแบ่งปันกันได้นะคะ พี่เล็กก็จะรีบเข้ามาคุยแล้วก็เข้ามา แล้วมีคำถามอะไรบางครั้งนะคำถามต่างๆนะคะ เข้ามานี่ก็จะเป็นแบบว่าไอเดียที่จะทำคลิปต่อไปได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ Code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ